วันนี้ฮะมาชวนคุยตั้งคำถามแล้วก็ตอบคำถามกันล้วนๆเลยครับ สวัสดีครับผมก่อนอื่นนะฮะก็ต้องขอทักทายทุกๆท่านที่รับชมทาง YouTube นะฮะก็ขอบคุณมากๆสำหรับการ Subscribe ที่เกือบๆจะ 5,500 ซับที่มีมาให้ทาง Cycling Hub Thailand เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งตลอดเวลาที่เราเริ่มทำคลิปความรู้คลิปเกร็ดต่างๆคลิปข่าวต่างๆมาในช่วงประมาณ 2-3 เดือนหลังเนี่ยก็มีเพื่อนๆนักปั่นนะฮะที่ให้การต้อนรับให้คำชมให้ข้อแนะนำให้คำติให้ตำหนิมาตลอดฮะซึ่งจนถึงตอนนี้เราก็ยังพยายามที่จะทำคอนเทนต์พยายามที่จะนำเสนอเนื้อหาต่างๆเกี่ยวกับจักรยานให้เป็นที่ถูกใจของเพื่อนๆทุกคนที่สุดฮะซึ่งตอนนี้ครับผมไม่ได้มานำเสนอเรื่องราวอะไรเลยฮะจะมาบอกว่าใครที่มีคำถามอะไรเกี่ยวกับจักรยานนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่เรื่องน้อยเรื่องยากเรื่องยุ่งตอบได้เลยผมจะนำมาตอบในตอนต่อๆไปใน EP ต่อๆไปซึ่งจะทำเป็น Q&A ขึ้นมาถามตอบแน่นอนนะฮะเรื่องไหนที่เป็นเรื่องง่ายๆเรื่องพื้นๆจะหยิบมาถามตอบกันเป็นตอนที่รวมเกร็ดความรู้กันไปเลยทีเดียวเรื่องไหนที่ยากและน่าสนใจเหมือนกับที่เราทำทุกครั้งเราจะไปหาคนที่มีความเชี่ยวชาญมาตอบคำถามให้จริงๆรวมถึงครับมีคนถามผมมาเยอะมากว่าผมคือใคร ผมคือคนที่บรรยาย Tour of Thailand หรือเปล่าผมคือคนที่เคยทำงานที่นิตยสารจักรยานหรือไม่อย่างไรก็ตามมาตั้งคำถามถามกันไว้เลยเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ได้ใช้จักรยานอันนี้เพราะอะไรโน่นนี่นั่นมาถามกันเอาไว้ฮะแล้วเดี๋ยวจะมาตอบคำถามแล้วมาคุยกันอ่ะไม่เสียเวลากันใครมีอะไรพิมพ์ถามกันไว้นะฮะและเดี๋ยวมาพบกันขอขอบคุณทุกท่านจริงๆนะครับผมที่ให้กำลังใจแล้วก็คอยติดตามชมกันต่อมาอย่างระยะยาวจริงๆนะฮะแล้วก็ในอนาคตหวังว่าจะติดตามชมติชมแนะนำกันต่อไปน้อมรับทุกคำติชมจริงๆนะฮะที่ว่ามานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพเสียงเรื่องของสิ่งต่างๆทั่วๆไปแล้วก็ต้องขออภัยจริงๆที่มีข้อมูลบางครั้งพูดชื่อพูดอะไรผิดพลาดไปการหารูปขึ้นมาบางครั้งก็หารูปที่ไม่ได้ตรงมากนักนะฮะก็ เอาเป็นว่าในอนาคตต่อไปจะพยายามแก้ไขปรับปรุงพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆครับผมก็ทิ้งท้ายเหมือนทุกครั้งเอาไว้พบกันบนถนนขี่จักรยานกันให้สนุกแล้วก็ปลอดภัยมีอะไรถามมาเลยฮะถามมาได้เลยครับผม